เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะแล้วก็เข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามนะคะกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะภายในคนเสื้อแดงระดับแกนนำนปชค่ะหลังจากที่นายชินวัตรหาบุญพาดนะคะได้ออกมาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวประธานนปชจากอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ไปเป็นนายคณินบุญสุวรรณอดีตคณะกรรมการสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญก็ทำให้นะคะนายคณินนั้นต้องออกมาแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อที่จะยับยั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันกำลังจะบานปลายออกไปทุกขณะนี้ค่ะ
นี่ต้องขออนุญาต ขอเวลา พี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนสัก ไม่กี่นาทีแล้วครับ เพื่อที่จะทำความกระจ่างในเรื่องที่ เกิดเป็นข่าวขึ้นมาในช่วงวันสองวันนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง ที่ปรากฏเป็นข่าวว่าตัวผมเนี่ยได้รับการเสนอชื่อ ให้เป็นประธานนปช.แทนอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ ความจริงตัวเองเนี่ยไม่เคยได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเช้าวานนี้ ตื่นขึ้นมาประมาณใกล้ๆ8 โมงนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ โทรศัพท์ไปบอกข่าวว่า มีข่าวอาจารย์คณิน เยอะไปหมดเลย นะฮะ เปิดดูหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ตกใจ อาจารย์คณินบุญสุวรรณเป็นข่าวพาดหัวไม้เบิ่มเลยนะครับ บอกว่าจะเป็นประธานนปช.แล้วก็ยังทราบต่อไปว่าช่อง 3โดยสรยุทธสุทัศนจินดา ก็เอาข่าวนี้ไปเล่นอีกนะครับโอ้โหใหญ่โตถึงขนาดนั้นเชียวนะฮะ แล้วก็ปรากฏมาทราบในภายหลังนะครับว่า เป็นข่าวไปเกือบจะทั่วทุกแขนงเลยของสื่อมวลชนแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ โด่งดังอะไรขนาดนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่น่าตกใจมาก ก็คือคนในครอบครัว นะครับคนในครอบครัวก็ ตกใจกันหมดนะครับว่ามันมีข่าวอย่างนี้ออกไปได้ยังไง นะครับ ข่าวที่ว่า อาจารย์คณินจะไปเป็นประธานนปช.นะครับ แล้วก็ทราบต่อมาอีกนะครับว่าในวงการเน็ตนะครับก็ว่อนไปเลยนะครับทั้งโจมตี อาจารย์คณินแล้วก็ทั้งวิพากษ์วิจารณ์เสื้อแดงนปช.อะไรต่างๆกันนะครับมัน เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าทุกฝ่ายนะฮะได้รับความเสียหายทั่วหน้าหมดไม่ได้เกิดผลดีอะไรกับใครทั้งสิ้นเลยนะครับ ในส่วนของตัวเองความจริงก็ไม่ได้ เดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมายนะครับเพราะว่าอยู่ในวงการนี้มา30 กว่าปีไอ้เรื่องที่มันหนักกว่านี้ ร้อยเท่าพันเท่าก็เผชิญมาหมดแล้ว แต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือประการแรกทีเดียวจำเป็นที่ต้องพูดก็คือ ครอบครัว คนในครอบครัว ถ้าได้พูดได้จากันก่อนนะครับแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันซึ่งเราทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องอะไร นะฮะอันนี้ไม่ได้มีการพูดจาไม่มีอะไรต่างๆเลยแล้วอยู่ๆมันก็เป็นข่าวอย่างนี้นะครับ แล้วก็คนในครอบครัวเขาก็มีเพื่อนนะฮะมีเพื่อนร่วมงานมีผู้บังคับบัญชามีลูกน้องมีใครต่อใครเยอะแยะนะครับตกลงกันว่า เรื่องของอาจารย์คณินบุญสุวรรณคนเดียวก็เลยทำให้คนในครอบครัวทั้งหมดนะฮะต้องมาเป็นเป้า ของการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็บางคนก็ชอบบางคนก็กระแนะกระแหนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่านั่นยังถือว่าเป็นเรื่องเล็กก็ถือว่าเป็นความเสียหายส่วนตัวแต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในระดับวงกว้างก็คือความเสียหายของกระบวนการเสื้อแดงหรือนปช.อันนี้เสียหายมากแล้วก็มันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยด้วย
ขณะเดียวกันนายสุพร อัฏฐาวงศ์แกนนำกลุ่มนปช.ก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าไม่ใช่ข้อขัดแย้งในระดับแกนนำแต่เรื่องที่นายชินวัตรหาบุญพาดออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนั้นเป็นมติของกลุ่มที่ต้องการสะท้อนให้รักษาการประธานนปช.ได้ลดท่าทีที่รุนแรงและปรับการแสดงออกในการทำงานเนื่องจากมีหลายฝ่ายตำหนิมาและพร้อมกันนี้ค่ะนายสุพรยังยืนยันอีกด้วยว่าการทำงานของกลุ่มนปช.ยังคงเดินหน้าต่อไปและไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งภายในองค์กรส่วนเรื่องการเปลี่ยนตัวประธานนปช.หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับมติที่ประชุม
องค์กรนปชนั้น ยังต้องอยู่ต่อไปองค์กรคนเสื้อแดงนั้นยังต้องอยู่ต่อไปด้วยความสามัคคีกันนะครับด้วยความรักความสามัคคีกันเพราะภารกิจของคนเสื้อแดงที่จะทำให้บ้านนี้เมืองนี้เป็นประชาธิปไตยมันยังไม่เสร็จภารกิจนะครับเราจะต้องต่อสู้ต่อไปส่วนการปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวผู้นำของกรรมการองค์กรของนปชนั้นมันเป็นไปตามวาระนะครับก็เหมือนแต่ก่อนท่านวีระก็เป็นก็ปรับมาเป็นอาจารย์ธิดาอาจารย์ธิดาไปคนอื่นก็มาเป็นก็เป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ใช่เรื่องของความขัดแย้งหรือแตกแยกอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะในรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะที่ฉันบรดมจิตดอนแล้วก็ทีมงานของสำนักข่าวทีนิวส์ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก